เตรียมส่งงาน Raptor อีกคันครับ คันนี้มาจากเชียงใหม่ครับ มาแปลง body part Raptor หน้าหลัง จบภายใน 2 วันครับ body ใหญ่ๆ แต่ล้อใหญ่กว่าครับ ขอบ22-76 ปาดยับยับ ยกหน้า 2 หลัง 2 ยาง 35 ครับ ช่วงล่างยก 2 ครับ อันนี้ก็เก็บงานเล็กๆน้อยๆ สมบูรณ์แบบครับ บันไดข้างแท้ ราวหลังคาออกครับ แล้วก็อุดเปลี่ยนราวเปลี่ยนยางหลังคาใหม่หมด ช่วงหลังข้างหลังก็เป็นไฟท้ายของวีแลนกันชนท้าย Raptor ครับ เสียวรถชนมากเลย โดยรวมครับสมบูรณ์แบบ ไม่เตี้ยมากไม่สูงมาก กำลังหล่อครับสเต็ปนี้ แต่ต้อง ทำใจหน่อยครับ ต้องปาดเยอะหน่อย ครับให้ดูรอบๆ กันชนแท้บันไดข้างแท้ครับเหล็ก ปองแปงปองแปง ฝาถังน้ำมันก็ใช้งานได้แบบเดิมครับระบบไฟฟ้า กันชนท้ายก็ใช้งานได้ครับหูลาก เดี๋ยวไฟหน้าลูกค้าไปอัปเกรดที่บ้านครับ โอเคครับโอเคเรียบร้อยดีครับ เดี๋ยวส่งงานลูกค้าแล้วลูกค้ามารอรับรถแล้ว กำลังหล่อเลยครับสเต็ปนี้ สวยสวยสวย T6 จากเชียงใหม่ครับ แปลงแท้ Raptor 2 วันจบ พร้อมซ่อมสีประตู เนียนกว่านี้ต้องป้ายแดงแล้ว โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ